นี่นะคะ ทุกคนเราก็จะไปกันแล้ว เตรียมดูด้านหลัง นี่เรามาเราะเราะเราะ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เหนื่อยมากเลย
ร้านนี้นิ่งเนาะ
นี่ ป้ายยาวไปเลย เนี่ย เห็นไหม ดูบรรยากาศ สุดยอด ได้แล้ว มา นี่นี่นี่ เก่งมาก อันนี้อยู่เข่าเป็น นี่
โอ้ตอนนั้นหน่อไม้
ได้แล้วนะคะ ทุกคนนี่เข้ามาแล้วก็ได้แล้ว ได้มาหนึ่งหน่ออย่าเสียงดังไป
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะด่า
เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะเห็น
ตอนผมอยู่บ้านนะน้าหน่อไม้นะ
เดี๋ยว
เป็น10กระสอบ
เนี่ย บรรยากาศดีเวอร์ ดีมาก
ดีนะนะดีกันนะดี
<laughs> บอกให้ทาไงล่ะ
มันไม่กัดผมอ่ะ
บอกให้ทา บอกให้ทา ไม่ทา นี่ นี่นะคะ ได้แล้ว สองหน่อ เราก็จะไปกันต่อนะคะ